งวดนี้
งวดนี้ก็8
8อีกแล้ว
8แม่แปปแม่ปลาแก้วว่าสิเป็น86งวดนี้ แม่ปลาแก้วสิเป็น86
แม่ว่าจะเป็น86นะคะ FC
ล่างย่านแม่มันเป็น54
แต่ว่าเลขตัวเดียวจะได้8ก็มาบ่แม่
8654
ฮะ
8ก็มาบ่จะได้ก็มาบ่
มา ทุกมื้อมาทุกงวด จน <coughs> พวกอาจารย์แถวบ้านกอกไปถามที่ยายล่ะขอตัวเดียวยายก็บอกให้ตัวเดียว ยายให้หลายบ่ได้มันบ่ถ้าให้หลายแล้วมันหลายยายก็วางสิ
ให้แค่ตัวเดียว
เออ
คันผู้ใดเอาไปแล่นหนีได้โลดเนาะ
ได้ถ้าบ่ได้แล่นได้ มาเกียงมาเที่ยวเตะเขาตะโกมันน่ะล่ะ
บอกวันนี้เสียเกียงเพิ่นเตะตัวใดสมมุติว่าแม่บอกเพิ่น8เพิ่นมีตัวเตะเขาบ่
เพิ่นเตะ8 5คือเก่าแหละ
ฮะ
เพิ่นเตะ8 5คือเก่า
โอ้85ว่าติอันนี้ของเสียเพิ่นเนาะ
เออเพิ่นเตะ 8
แม่ให้เลขตัวเดียวคือเลข8แต่ว่าของแม่นี่เขาจะงวดละเลขวิ่งนี่
เขาไปซิมหมดล่ะจนคนงืด
อืม 10 งวดแล้ว
แต่ว่าตัวเดียวเด้
แต่ว่าเอาแค่ตัวเดียวเท่านั้น
เออ
เสียนี่เพิ่นจับเขาตลอดแม่นบ่
เสียนี่เพิ่นจับเขาตลอดเพิ่นจับตัวหนึ่งให้แม่จับให้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าซาใจแม่นั่นล่างให้แม่มักหา4 4 5ตั้งเงินแม่มัก86 68
อืม ของงวดนี้นี่
วันนี้มันบ่แม่
เอองวดนี้
ใจแม่มากเนาะ
เออใจแม่มัก
ใจแม่มาก
เออ
เลข8ได้บัดนี่อยู่ไส
ฮะ เลข8นี่ ยายไม่อยู่กะ ยายไม่เป็นหลักห้น่วย10แล้วยายเป็นหลักร้อย
โอ โอ้
อยู่วังหันบอกกับยังก็บอกเขา8มันก็ยังอยู่หลัง ก็เป็น 978
ค่ะ 978แม่นบ่
งวดก่อน978
ค่ะ
งวดนี้ยัน3ตัวได้ใจคิดเด้
สามตัวตัวได้แม่
ยันมันเลี้ยงแต้ม
ฮะ เรียงจะได้บัดนี้
ยันเป็น7 7 6 8 กลับกันบอเลี้ยงมัน
768
กลับมัน ฝันว่าบักเกียงเอาดูกหมูมาให้พร้อม
768
เจ็ดกับเจ็ด กระดูกหมูอีก
อืม
เจ้าของมักอยู่8อยู่แล้ว
อืม
เอากระดูกหมูซับๆที่ว่าเขาพร้อมต้มน่ะมาให้เป็นเข่ง
โอ้
หลังจากเลขออกมือหนึ่งฝัน
ค่ะค่ะ
แม่ว่าแม่สิได้จังได้ยังแม่บ่ฮู้
อืม
โอ้ตอนจีตังบ่มา3-4งวดซ้อนแม่ได้งวดละหมื่นละหมื่นละหมื่น
อืม
บ่มา
เลขเหลือมันถึง3ตัว2ตัว3ตัว2ตัวถึงจนที่เขาว่าใจนี่เป็นปอบ
บอก
อืม
แล้วบ่เพิ่งมาถึงงวดนี่ล่ะงวดที่ผ่านมานึงหั่นล่ะ
อิหยังเกาะถึกหลายบ่เดี๋ยวนี้
ถูกจนเขาบอกว่าเป็นปอบ
เออ
เจ้าเขาเจ้าว่าจังไดเกาะ
อย่าว่ายายนี่เป็นปอบเราถึงแต่เลข ก็ยายก็ได้กินอันนั้นเลย
อืม
เพราะว่าเงินอย่างยายก็บ่ได้นำเขาดี
ดีใจ ค่ะ
ยายก็ได้กินเงินเลขนั่นแหละโทรทัศน์ก็มาเสียอะไรไม่อยู่เครื่องโตอยู่โทรทัศน์ <laughs> โอ้ย ไปสิมาท่านกูแน่นอนอยู่บ่อยากก็มีอยู่เครื่องโตนึงโทรทัศน์เบิ่งอยู่นั่น
บ่ได้มาบ่ได้มาจนยายพินถือเลขซุงวดเอาโลดว่าซั่นเนาะ
เออ ก็เพิ่งบ่มาถึงงวดนี่ล่ะ
งวดบางหันถือตัวใดแม่
งวดก่อนพูดถึง64ก็มาบ่ถึงว่าหั่นล่ะ
64แล้วก็หลุดเมื่อกี้นี่
เออเท่านั้นล่ะ น้องก็ถึงมาทุกงวด
บัดนี้งวดนี้อั่นฝาก FC มีเลขหยังแหน่มาฝาก FC
ก็เลยเข้าให้นั่นล่ะ เดี๋ยวนี้แม่บ่ให้หลาย
เลขวิ่งเลข8 ตัวเดียว
เออ เออ
ถ้าจับคู่มี
86 บน
886ดี
86
แต่ว่าเป็น3ตัวแม่ยายเป็น786แต่แม่บ่เร่งแต้มให้แม่กลับแต้ม
786
จ้ะ
54ล่าง
แม่มักหาสี่ล่าง
ได้ยินอยู่บ่786บุญธรรมเขียนก่อน 786 วิ่ง8 ของแม่นะเนาะแม่
786 54 ล่าง
แต่ว่าข้างล่างแม่ว่าตัวใดก็จ้ะ
มักหา445
5445เนาะข้างล่าง
ล่าง 5445นะคะ เป็นตัวเลขของยายพิน
786
เนาะขี่มันซื่อๆดอก เสียน้ำมัน3,000ละเด้น่ะ
<laughs>
มันเป็นหยังดอกถูกเลขปุ๊บไอ้ทั้งในเครื่องโซ่น้อย มันพังหมดล่ะ
ที่ดูหลาย
แต่ว่าเขาเจ้าก็ซ่อมถูกอยู่2,600นึงด้านทางออกอ่ะ
อ๋อนี่บ่
เออพูนทางออกไปพูนทางออก
สองตัวล่างนี่ก็แม่
4554
4554
เอาเท่านั้นล่ะอย่าเอาหลายมันหลายจ้ะ
หลายเนาะแม่เนาะ
เอาหลายมันหลายแม่ว่า
หลายมันหลาย
บ่ต้องเอาหลายมันเปลืองเงินพร้อม
ถ้าเหลือเสื้อปีละเทื่อฝันแต่ได้แต่ปีกายมันอยู่ลางสะดุ้งตื่นขึ้นมา6446มางวดนี้ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา6446ฟ้าวมาดึงลอตเตอรี่64ให้หมด โอ้ยพอออกเทิงแม่กูเครียดที่สุด
อืม
ได้ถามว่าออกล่างได้ทั้งใต้ดินได้ทั้งลอตเตอรี่อีก5ใบ
โอ้
อืม
คือดวงหมานแท้คือเฮงแท้ช่วงนี้
มันจังแล้วอะนะเพราะว่ามันจำคำฝันปีกายเว้าให้
บ่ จำได้
FC ฟังรถให้ยี่ไปคิดเอารถว่า
ว่า
มันเป็นจังได ส่วนมันออกลางฝันว่านอนอยู่นี่ในคำฝันมีผู้ชายย่างมาคอเอาจักเทื่อแนวสั่นค่อยแข็งโกโดอยู่กับสะดุ้งเออ
ค่ะ
อืม
มึงแล้วบาทที่นี่
อืม
64 พอมางวดนี้ฝันว่านั่งอยู่สิละในคำฝันนั่งอยู่ในเฮียนเอาข้างหลัง
ค่ะ เออ ค่ะ
เอาจนมาทะลุพี่
อืม
64อีกแล้วแต่มันเป็นหยังก็ไปขึ้นเทิงเถอะล่ะ
อืม อืม
แต่ว่าฝันแบบนี้น่ะบ่พลาด
อืม
ได้แต่สิได้ล่างได้เทิงเขาล่ะ
ค่ะ
ปีละเทื่อปีกายฝันที่หนึ่งก็ได้มาปีนี้ฝันที่หนึ่งฝันปีละเทื่อ
อ๋อฝันแบบนี้ปีละเทื่อ
เออ
แม่เป็นคนที่บ่ค่อยฝันถ้าฝันแล้วมันเป๊ะเนาะแม่เนาะ
อื
ว่าฝันแล้วมันปี
ม
คันว่าบ่ฝันนี่คือบ่ฝันเด้เวลาถามแม่น่ะ
บ่ฝันเลย เออ
ค่ะ
อืม
แล้วก็หลังจากเลขออกงวดว่างหันฝันว่าบักเกียงกระดูกหมูมาให้กระตาหนึ่ง
อืมๆ
บักเกียงกระเจ๊กเอา
อืม
แม่ได้ตีตัวเลข
เตอเลขไอ้กระดูกหมูมันเออเจ๊ก
เจ๊กเป็นเจ็ดบ่
เอามาใส่กับ86แต่ว่าแม่บ่เลี้ยงแต้มมันเป็นเลขขามเสียนพระ
อืม
ค่ะ
กลับเอา
แม่ก็เลยอีหยังก็
8
786
เออ
ค่ะ
เอาเป็นกลับชุดเอากลับหกประตูไปโลด
กลับได้
เออกลับได้ แต่สิว่า678อ่ะเป็นไปไม่ได้ มาออกตีหน้าอีชมพู่ตายทีเดียวเท่านั้นจำได้อยู่
เรียงแต้ม
เรียงแต้มก็เอิ้นเลขคำเส้นพระ
ขามเซียนพากลับกันเอาเนาะ
876
กลับกันเอา แต่1 2 3กับไม่ซีดออกแต่ให้กลับ ให้กลับเป็น3 2 1ยังสินะ
อืมค่ะ
ก็ให้กลับ
วันนี้เลขไอ้ตำราเด้
อันนี้ละอันเดียวกันอันเดียวกัน
มันอันเดียวกันบ่ อ๋ออันเดียวกันหมายความว่าแม่เบิ่งแล้ว
เออ แม่เบิ้งแล้ว แม่เบิ้งแล้วเรียบร้อยแม่ก็มาร่วมเบิ้ง
ถอดรหัสมาแล้ว
เลขตำรา
เข้าอยู่ดอกเออพ่อแม่บ่แพ้มายุ่งนำได้เดี๋ยวแม่ปิดเฮียนประจำไม่ได้กินกันแล้ว
หยังของเขาเอิ้น ถอดรหัสแปด แต่ว่าตำราเป็นตำราเก่าแก่ของแม่
คัมภีร์
ตำรา
ตำราโหน
คัมภีร์เทวดาอีแม่ล่ะตำราโหรแม่แช
ตำราโหร
โหนแชล่มเลี่ยมเพชรชลัด
ล่ม
อื
โหนประจำล่อหา
ม
ตระกูลเพิ่นโทรมาถามแม่เลย ไอ้ ยายเป็นอะไรกับไอ้ทวดโหนแชล่ม ไอ้หนูเป็นเหลนคนสุราษฎร์ต้นตระกูลไอ้โหนแชล่มคนสุราษฎร์เอาไม่ได้เป็นอะไรเอายายทำไมมีพวกหนูทำไมไม่มี ยายไปบูชาที่ หนังสือนครไทย เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่าน สมัยก่อน500ตั้งแต่ปี38ดูได้ตลอดกาลมันเป็นเลขจากดวงดาว เป็นเลขโหน
อืม
สมัยก่อนแต่ว่าจากเพิ่น
หนังสือตำราเนาะ
เพิ่นว่าถ้าโอ้ยแต่พวกสนมสยามขอคากับเขาวไอ้พ่อโหนขอหวยหิงคากับเขาเน่เอิ้นหวยหิง
อ๋อ
บาทสองบ่ฮอดสลึงสองสลึงจังซั่นนะ
อืม
จ้า
อืม
แต่นี่เป็นเรื่องจริงคนแชลมนี่
ค่ะ
ไปบูชามา
ค่ะ
500ตอนอยู่หาดใหญ่เนี่ยโทรจากหาดใหญ่
อืม
มันต้องเอาอยู่ไอ้นครไทยกรุงเทพพี่ เขามีตระกูลอยู่เขาคนสุราษฎร์
ครับ เป็นตำราที่
เป็นตำราโหน
ให้โชคให้ลาภเนาะแม่
ก็พอได้กินอยู่นี่ล่ะ
อืม
พอได้กินอยู่ก็บ่รวยดอกลูกแต่พอได้กินพอบ่ขาด
ค่ะ
ถ้าว่างวดใดแม่เอ้ยนิวเงินเหลือบ่พอซื้อข้าวเด้งวดหลังเอาแล้ว
เอาแม่
นะ
เบิ่งให้แน่เพิ่นเขียนถูกบ่แม่
เอาเบิ่ง
เขียนถูกไหม เลขอะไรดูซิอ่านให้ฟังหน่อย
บ่แม่นแม่ก็ไว้ 786
ครับเหลือยังบ่แม่
786
86
86
ทำไมไม่กลับ68เอาไว้หรือบ่ปล่อยเขาเป็น6ประตูไปเลย
โอ้
4554
เอาพี่น้องฟังแล้วก็ให้กลับเอาเด้อ
ถูกต้อง กลับเอาเด้อแล้วแต่ดวงวาสนา
เอา เลขตัวเดียวแปดเลขแปดไหมพี่วิ่งแปด
วิ่งแปด
เลขวิ่งแปด
วิ่ง8
วิ่ง
นะครับ
ให้วิ่ง 8
แปดนี่มันเข้ามา 10งวดแล้วเด้อีแม่ว่า
เอาแม่แม่ แม่แม่เอามานี่ก่อนแม่
มันก็ มันเข้ามา10งวดแล้วเด้อ
แม่ลืม
เพราะว่าเลขตัวเดียวแม่
8นี่
เลขตัวเดียวครับแม่ลืม
วิ่งไม่เคยพลาดเนาะวิ่ง 10งวดติด
โตเดียวแปด แม่วิ่งยังก็งวดนี้
8 8
วิ่ง8 ลอย 8
งวดนี้วิ่งแปด สำหรับเลขวิ่งของแม่น่ะ คือบ่พลาด
บ่พลาดจักงวด
ไม่พลาดสักงวดนะคะ FC
เลขบ่แม่นเลขผีเลขสางเลขดวงดาว ดวงดาวถึงเวลาถึงทีมันก็มาอยู่ของเก่ามัน
มันครบรอบมันจะมาอยู่หม้องเก่า
เออ มันเลขดวงดาวเขา อันนี้บ่แม่นเลขว่าผีให้อิหยังให้
แม่เบิ่งตามตำราเนาะ
ถ้าแม่ตั้งใจตั้งแต่พ่อว่าแต่ตายคำนวณเก่งมันแฮ่งสิแม่นกว่านี้
จ้าแม่
พ่อตายบ่มีเวลาเมื่อย ไปหาแต่หมอเดือนละ800ละค่าหมอในต้องใช้กิน
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะ
หาหมอสุเดือนเนาะ
เออซุเดือน ลูกชายก็ป่วยแยบๆอยู่หาดใหญ่พู้น
บ่
เออ ลูกสะใภ้โทรมาบอกว่าไปสิลงไปได้ว่าซั่นดอก
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ตัวเลขของแม่ด้วยพี่น้องนะคะเด่น8พี่น้องสำหรับเลข3ตัว
โอเค จ้า 786
786 86 4554 4554นี่เป็นเลขล่างบ่แม่
เป็นเลขลางแม่ปักใจว่าเป็นลาง
3ตัวก็อย่าลืมตัดเอาเด้อพี่น้อง 786 นะให้ตัดเอา
ตัดเอาเด้อ เพราะว่าจะเขาสิหมุนแบบใดเนาะ
ค่ะ
เขาคงเขาหมุนน่ะนี่นั่นล่ะเอาไปมีดวงวาสนาก็ได้อยู่ดอกค่าขนมข้าวต้มอยู่ดอกก็ได้ให้ลูกได้เต้าได้กินน้ำอยู่ดอก
จ้า โอเค ขอบคุณค่ะ
จ้า
คุณยายพิน
จ้า มันฝนตกยายก็เลยมาซั่นเด้
คุณยายโอนได้บ่นี่จ้า
ยายบ่เคยโอนเด้
มาบ่มีเลย
พูนบุญธรรมบุญธรรมมาเบิ่งของยายพูน
ครับ ตัวใดแม่
นั่นเด้